ฮัลโหล อชิตาพาม่วนมาแล้วจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อชิตายังอยู่ที่เกาะ Rhodes นะคะ และวันนี้ชมพู่ก็จะพาอชิตามาเที่ยวที่โอทาวอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะเข้าไปในโอทาวโดยผ่านประตูที่มีชื่อว่า The Amboise นะคะ ซึ่งเป็นประตูใหญ่ที่อยู่ด้านล่างพระราชวังของปรมาจารย์ ซึ่งมีด่านป้องกันถึง 3 ชั้น ด้านหน้าประตูก็จะมีหอคอยทรงกลม 2 อัน แล้วก็เหนือประตูก็จะมีอาคารป้อมปราการเซนต์จอร์จทรงห้าเหลี่ยม แล้วก็เต็มไปด้วยปืนใหญ่นะคะ บริเวณสะพานทางเข้าด้านหน้าประตู amboise นั้น ก็จะเป็นคูน้ำรอบเมือง ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ทำเป็นทางเดิน แล้วก็ปูหญ้าจัดสวนหย่อมนะคะ หลังจากผ่านประตู amboise เข้ามาแล้ว ก็จะเป็นทางเดินที่ขนาบข้างไปด้วยกำแพงสูงทั้งสองด้าน และก็จะต้องผ่านประตูด่านที่ 2 ซึ่งด่านที่ 2 นี้ก็จะเป็นแนวป้องกันเมืองชั้นกลางนะคะ คราวนี้ก็เป็นประตูด่านที่ 3 ซึ่งก็เข้าสู่เขตเมืองชั้นในแล้วค่ะ บริเวณนี้ก็จะเป็นด้านหลังของ
ที่พี่แอนขายข้างหน้า
The Palace of Grandmaster หรือด้านหลังของพระราชวังปรมาจารย์นั่นเองนะคะ แล้วก็ประตูบานเล็กๆนั่นก็จะเป็นประตูทางเข้าด้านหลังของวังนะคะ Yes, yes.
I love you, Philippines.
Okay.
No, Philippines. Malaysia. No. Thailand. Ah, Thailand.
และก็มาถึงประตูบานที่ 4 พอผ่านประตูนี้ไปก็เข้าสู่เขตเมืองแล้วค่ะ จุดมุ่งหมายของเราก็คือ หอนาฬิกาที่มองเห็นอยู่ตรงโน้นนะคะ ไปกันเลยค่ะ หอนาฬิกานี้ชื่อว่า Roloiclocktower นะคะ เป็นสถาปัตยกรรมการก่อสร้างแบบไบเซนไทน์ ซึ่งสร้างขึ้นเมื่อปลายศตวรรษที่ 7 ซึ่งก็อายุประมาณ 1,300 ปีมาแล้วนะคะ แล้วก็ได้รับการบูรณะใหม่หลายครั้ง ปัจจุบันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่เราสามารถขึ้นไปชื่นชมวิวสวยๆของเมือง Rhodes แล้วก็ Rhodes old town ได้ที่หอนาฬิกาแห่งนี้นะคะ
ไป
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปที่ร้านโลโลย หรือว่า
Roloi.
Roloi โรลอย โรลอยนะคะ แปลว่านาฬิกาค่ะ
อ้าวอัดเสียงเหรอ
นี่นะคะ คือจุดมุ่งหมายของเรา เราจะไปที่นี่ เข้านี่ใช่ไหม ถึงแล้วค่ะ
Καλώς και να την μπέρδικα. Κάνεις. Πώς από εδώ;
Καλά. Καλά.
Όταν βγήκατε,
Θα κάνουμε.
παίρνουμε στη ξενάγηση. Hi, hello.
Hello. ตอนนี้อาชิตาก็อยู่บนหอนาฬิกาแล้วนะคะ แต่ว่า จะต้องปีนขึ้นบันไดนะคะ ขึ้นบันไดไปเรื่อยๆ ไปจนถึง โน่น นู่น โน่นบนยอดโน่นเลยนะคะ จะได้สาวลาวแล้วค่ะเพื่อนๆ มีกล้องให้ชมวิวด้วยนะคะ หยอดเหรียญนะคะ ไหนๆมาแล้วก็ ขึ้นไปเถอะเนาะ ปีนขึ้นไปนะคะ หอบแหกๆขึ้นไปอีก บันไดมันแคบมากเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็น ฟันเฟืองนาฬิกานะคะ ที่เป็นนู่นนาฬิกามันจะอยู่ ข้างนอกเนาะ ฝั่งโน้นด้วย ฝั่งโน้นก็มีนาฬิกา นี่เป็นฟันเฟืองมันอยู่ตรงนี้ แต่มันทำงานหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ขึ้นมาถึงแล้ว บนสุดของ หอนาฬิกานะคะ แล้วก็ไม่มีนักท่องเที่ยวคนอื่นเลยนะคะ มีอาจารย์ขึ้นมาคนเดียว ถอดหน้ากากแล้ว ตอนเข้ามาเขาบอกว่า ให้ใส่หน้ากาก มีป้ายใส่หน้ากากนะคะ อาชิตาก็ ทำตามนะคะ ทำตามป้ายนะคะ ใส่หน้ากากขึ้นมา หายใจหอบแหกๆๆพอมาถึงมีคนอื่นอยู่นะคะ อาชิตาก็เลยถอดหน้ากากออก
เดี๋ยวจะพาชมวิวข้างนอกนะคะ ตรงนี้ก็มันจะเป็น สี่ทิศเลยนะ เดี๋ยวจะพาชมวิวด้านนี้ก่อน ด้านไหนทิศไหนไม่รู้ ตะวันตกอยู่ทางโน้นนะคะ ตะวันออกน่าจะอยู่ทางนี้ ทางนี้แหละทิศตะวันออกนะคะ เดี๋ยวชมวิวด้านนี้ก่อน ตรงนี้ก็เป็น วิวทางฝั่งทะเลนะคะ ออกไปที่ท่าเรือนะคะ โน่นก็มีเรือของคริต้าคาร์โกไลน์นะคะ จอดอยู่หนึ่งลำนะคะ นี่นะคะก็เป็นเมือง Rhodes นะคะ รอบๆนะคะ เห็นไหมนี่คือ วิวทางด้านฝั่งทิศตะวันออกนะคะ สวยงามนะคะเพื่อนๆ ฝั่งโน้นซ้ายมือ ก็จะเป็นพระราชวัง เดี๋ยวไปดูอีกด้านหนึ่งนะคะ
อาคารที่เรามองเห็นนี้เรียกว่ามัสยิดสุไลมานนะคะ เป็นมัสยิดแห่งแรกที่มีในเกาะ Rhodes ที่ถูกสร้างขึ้นหลังจากที่จักรวรรดิออตโตมันได้เข้ามายึดครองเกาะ Rhodes ในปี 1522 นะคะ แล้วก็ในปี 1808 ก็ได้ทำการรื้อแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่นะคะในที่เดิมแล้วก็ใช้วัสดุที่เหลือจากอาคารเก่านะคะมาเป็นวัสดุในการก่อสร้างนะคะ มองไปไกลๆฝั่งโน้นนะคะ เราก็จะมองเห็นแนวกำแพงรั้วนะคะ แนวกำแพงรั้วนี้ก็จะมีความยาวประมาณ 4,000 เมตรนะคะ หรือ 4 กิโลเมตรนั่นเองนะคะ แล้วก็มีความสูง 21 เมตร แล้วก็ความกว้างของกำแพงนั้นก็อยู่ที่ 12 เมตรนะคะ ด้านนี้เราก็จะเห็นวังของปรมาจารย์นะคะ ซึ่งถูกสร้างขึ้นในปลายศตวรรษที่ 7 โดยอัศวินฮอสพิทัลเลอร์นะคะ ซึ่งเขาก็ใช้ที่นี่เป็นวัง แล้วก็เป็นป้อมปราการ แล้วก็เป็นสำนักงานใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็ ในปี 1481 นะคะ ก็ได้รับความเสียหายจากแผ่นดินไหวนะคะ แต่ว่าเขาก็ได้ซ่อมแซมหลังจากนั้นไม่นานนะคะ พ อจักรวรรดิออตโตมันนะคะ เข้ายึดครองเกาะ Rhodes ในปี 1522 นะคะ พวกเขาก็ใช้ที่นี่เป็นศูนย์บัญชาการแล้วก็เป็นป้อมปราการ ในช่วง จักรวรรดิออตโตมันด้วยนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ อิตาลีได้เข้ามาครอบครอง เกาะ Rhodes นะคะ ที่นี่ก็ใช้เป็นวัง ช่วงฤดูร้อนของกษัตริย์อิตาลีนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ อิตาลีก็ได้ยกเกาะนี้คืนกลับมาให้เป็นของ Rhodes ให้เป็นของกรีซนะคะ ในปี 1947 ตามสนธิสัญญาสันติภาพกับอิตาลีนะคะ แล้วก็ในปัจจุบันนี้นะคะ ที่แห่งนี้ก็ใช้เป็น พิพิธภัณฑ์นะคะ วิวฝั่งนี้นะคะ เราก็จะเห็นเมืองเป็นสองฝั่งนะคะ โดยฝั่งที่อยู่นอกกำแพงนั้นเราก็จะเรียกว่า New Town นะคะ แล้วก็ส่วนที่อยู่ในกำแพงนี้นะคะ เราก็จะเรียกว่า Old Town นะคะ ก็จะแยกเมืองออกเป็นสองฝั่งนะคะ เป็นเมืองเก่ากับเมืองใหม่นั่นเองนะคะ มองลงมาจากด้านบนของหอนาฬิกานะคะ ก็จะเป็นร้านค้าร้านอาหารร้านขายของที่ระลึกต่างๆนะคะ ซึ่งในวันนี้ก็ ไม่ค่อยมีผู้คนนะคะ ก็เนื่องจากสถานการณ์วิบวับนี้ด้วยนะคะ ก็ทำให้ยังไม่มีนักท่องเที่ยวนะคะ ก็จะเงียบเหงานิดนึงนะคะ
นี่ก็คือที่ตีนาฬิกานะคะ ที่เป็นฟันเฟืองข้างบนนั้นนะคะ คือตอนนี้มันไม่ทำงานแล้วเนาะข้างบนนั้น <laughs> มันมาอยู่ในตู้โชว์อันนี้แทนนะคะเพื่อนๆซึ่งเขาบอกว่า อันนี้อายุ 160 ปีนะคะ ไม่ใช้งานแล้วก็อยู่ในตู้โชว์นะคะ เหมือนพิพิธภัณฑ์เนาะ เนี่ย เวลาที่เขาเสียงดังก็เกิดจากการ นี่ตีตรงนี้นี่เองนะคะ ปึ้งปึ้งปึ้งนะคะ นี่ก็เป็น กลไกฟันเฟืองของเขานะคะ ไม่รู้กี่ตัวต่อกี่ตัว บริเวณนี้คือบาร์ใช่ไหม ที่อยู่บนหอนาฬิกานะคะ บริเวณนี้นะคะ โรโลยนะคะ นี่ไงคะสามีชมพู่ทำงานอยู่ที่นี้ค่ะ Yes เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรดื่มกันนะคะ เราจะดื่มอะไรดีเนาะนี่ อันนี้ก็คือน้ำผลไม้เต็มเลยนะคะ นี่นะคะคือถ้าใครผ่านไปผ่านมาที่หอนาฬิกาแห่งนี้เราก็จะมี ซุ้มเครื่องดื่มแบบนี้นะคะ ซึ่งคุณสามีชมพู่ทำงานอยู่ที่นี่นะคะ บริการเต็มที่เลยนะคะ มีเครื่องดื่มเยอะแยะมากมายนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ มีนักท่องเที่ยวมาด้วย เมื่อกี้เราเจอกันบนหอนาฬิกานะคะ แล้วก็มี Wi-Fi ฟรีด้วยนะคะ มี password แปะไว้ให้เลย เดี๋ยวอาชิตาจะใช้บริการตอนนี้เลยนะคะเพื่อนๆ
ก็ต้องขอขอบคุณน้องชมพู่นะคะที่ดูแลอชิตาตลอดระยะเวลา 10 วันที่อยู่บนเกาะ Rhodes แห่งนี้นะคะ ทั้งพาไปเที่ยวไปรับไปส่ง แล้วก็ยังทำอาหารอร่อยๆให้กินตลอดระยะเวลา 10 วันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
และก็ต้องขอจบคลิปการเที่ยวชม Rhodes old town ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ยาซาส